ข้อเดชะ นี่พระเจ้าค่ะลูกสองคน คนนี้ชื่อว่าแม่สวยส่วนคนนู้นชื่อว่าแม่ซอยพะยะค่ะ
หวัดดีจ้าเจ้า
เออไหว้เจ้ามา
เฮ้ย นี่ลูกมึงพูดกับกู หวัดดีจ้าเจ้า
เอ้า มันไม่เคยเข้ารั้วเข้าวังนะพระองค์ท่าน
มึงก็เคยเข้ารั้วเข้าวังนี่แล้ว
อ่ะ
ลูกกูจะรอดไหมเนี่ยพูดแบบเนี้ย
มันเด็กมันเป็นภาษาวัยรุ่นภาษาวัยรุ่น
เฮ้ยแต่มันก็สวยดีนะมันซื่อๆดี
เอา ซื้อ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 
แล้วเมื่อไหร่เขาจะเล่นดำดงกูจะมาเกี่ยวกับดำดงรับมาห้าปี
พระองค์ท่านมาผิดวันแล้ว
เออกูจะได้มาเลือกมาตามหาคนที่ถูกใจบ้างนะ
อ๋อ อยากเจอดำดง
กูว่าเจ้าอยากลงโอ่งเชื่อกูดิ
อืม ไอ้ห้าเขาเฉลิมชัยให้เขาลงอ่อง
เอาเหรอ
ก็บ้าพูดไปเล่นไป
กูก็ไม่รู้แล้ว
แต่ก็น่าสนุกนะเอาไปสักวันหนึ่ง เออพระองค์ท่านไม่ครับแล้วพระองค์เรียกลูกสาวก็ม่อมมาพระองค์มีธุระอะไรเหรอพะยะค่ะ
ก็จะขอลูกสาว ทั้งสองคน อันหนึ่งนั้นคือสร้อย
เจ้าค่ะ
คนที่สองคือสวย ให้กับพระราชบุตรทั้งสองของข้าพเจ้า
ช้าก่อน
เสียงใครวะ
ยุบเอ่ยยุพราชเกิดมาเป็นชาตินักรบ
โห ลำได้เกะกะมาก
ศัตรูมากมายรายล้อมเราจะไม่ยอมกินกบ
เออ พระองค์ร้องอย่างนี้ล่ะ ฉันเริ่มใช้กินก๊อบอ่ะ
เรียบร้อย
มึงไปฟังท่อนไหนมาเนี่ย
ผมตอนนั้นแผ่นมันสะดุดครับพ่อ
แป๊บเดียวฉันเริ่มใช้กูกินกบเขาแล้ว
คอ
มึงไปดูม้วนไหนมาวะ
จัดการ
แผ่นมึงเป็นรอยหรือเปล่า กรีดกรายได้สวยงามมาก
ถอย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 เลยถอยเลย
เหมือนประกรณ์พรพิสุทธิ์
ถอยเลย อย่างนี้ต้องถอยเขาเลยละ
สมัยหนุ่มๆที่กลายคลานเข้ามา ที่โรงละครแห่งชาติด้วยความสง่างาม
ขอเดชะพระพุทธเจ้าค่ะ
อะไรวะ
ครับ ข้าพเจ้ามังชงาย ขอเวลาสักห้านาทีเถิด ขอสั่งรักสั่งรา กับตระแม่ฟ้ามุ้ยพระเจ้าค่ะ
ไอ้ไตเติ้ล
พระยาค่ะเอาเรื่องห้าอะไรมาฟ้ามวยพระเจ้าค่ะ
ไอ้มังชะงายผู้นี้ มันขอเวลาห้านาทีกับกูเมงตราอูตอง
ไว้ถูกเรื่องด้วย
เป๊ะ เป๊ะ
กูสมควรหรือไม่วะ จะให้ตามที่มันขอเวลาห้านาที
กระหม่อมวีระเศรษฐ์เห็นด้วย
ไม่ใช่
เห็นด้วยไหม
จะประทานให้หรือไม่ให้เพียงห้านาที
แล้วแต่พระองค์จะพิจารณาเลยพี่คะ
ห้านาทีมันทำอะไรก็ทันไหมวะ
ทันที่พระองค์ท่าน
รับรองไม่แก้ผ้าแน่นอนพระเจ้าค่ะ
มันเป๊ะเลยเป๊ะเลย
ถ้าเช่นนั้นแล้ว
ถ้าวันนี้พระองค์ไม่ให้แล้วก็
ข้าเมงตราอูตอง ประทานให้เพียงห้านาที
โอ้โหแม่งร้องด้วย
พลาส มึงให้กูทำดีๆนะ พระองค์พระเจ้าค่ะ
อ้าว
ถ้าเป็นแบบนี้เกล้ากระหม่อมขอหนึ่งสิ่งพระเจ้าค่ะ
ขอสิ่งใด
พระแสงภูสารยาพิษพระเจ้าค่ะ
พระแสงภูสายาพิษ
ถูกต้อง
เป็นบำเหน็จรางวัลสำคัญ ในความจงรักภักดีต่อกูเมงตราอูตองที่มึงประทานให้ และมอบให้ในสงคราม ที่มึงล่วงเกิน ตะละแม่ฟ้ามุย
ไอ้ห่านี่ไม่เกิน
มึงรออะไรล่ะไปเอามือ
เอาอะไรก็มาใหม่ให้
นี่เลย เอาแค่นั้นพอเอานี่มา
หยุดตะลึง ครึ่งนาที
ครึ่ง
เฮ้ยเรื่องห้าเลยนะ
เมื่อมองสตรีสุขสัก
แม่ดอกฟ้า น่ารัก เจ้าของเขามัก กัน รัว
เพราะเป็นดอกฟ้าหน้าไฟ
พี่จึงไม่ไฟ มือขวา
ไม่หลงเล่ห์ เสน่หา
พวกดอกหญ้าดอกถั่ว
ตั้งแต่พี่เกิด มาเป็นกาย
พี่ก็เป็นชายรักเกียรติ
ถึงความชั่วเข้ามาเฉียด
ใจเอ๋ยมันเกลียดความชั่ว
ถึงพี่จะโง่เหมือนโคกระบือ
แต่ใจ พี่ถื อ ดอกบั
ขอเสียงตบมือดังๆหน่อยครับ
ว
ต้นฉบับนะ
พ่อพ่อพ่อ มาดูลิเกอะ
มาดูลิเกคณะ
ดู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 
อ่ะพ่อเหลืออีกฉากหนึ่งพ่อ
ไอ้หนูขอขอขอมันมันขอมันมันขอคุยกันเยอะ
ได้
เอาไอ้นี่ไอ้ดอกบัวเมื่อกี้
นี่ เจ้าเป็นคนมาจากไหนมาจากไหนมาจากสำนักดาบ
ใช่
เสียงน้ำซุ่งน้ำเสียงของเจ้า มันเหมือนเฉลิมชัยมาเลยนา
อันนี้
สมัยหนุ่มๆนี่เคยได้ดูฉันเป็นเจ้าฉันเคยได้ดูหามาดูนะในพระราชวังเนี่ย
เป็นเจ้าหาลิเกด้วยเหรอ
ใช่ เอ้า
เจ้าพาปะ
ไม่เคย นี่ไงนี่ไง ไม่เคยเล่นในวังเหรอวังสวนประกาศก็มี เออ
เฮ้ย
ไอ
งั้นเหลืออีกฉากหนึ่งเดี๋ยวเล่นให้ดู
เออ
เอาไหม
เอาดิเอาดิเอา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 
ใครอยากดูขอเสียงตบมือให้เฉลิมชัยกับนุกนุหน่อยนะครับ
พ่อขึ้นมาเลยเดี๋ยวผมต่อกับพ่อเลย
โท ชีวิต เฉลิมชัย
พ่อพ่อ
นี่มัน
พ่อ
อะไร กันนี่
ก่อนนี้ไม่ได้ไปก่อนหน้าได้ไหม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวตี้ เดี๋ยวตี้เขาลิเกมันต้องนัดกันก่อนที่
กันเราร้องกันไม่ได้อะ นัดมึงไม่นัดหลังลงมานัดเลยหน้าลงเอ้า
ไม่ ไม่ใช่จังหวะตอนพ่อร้องผมไม่เข้าห้องน้ำไง
เขาเขาเอาความตายมาให้ถึงนี่ถึงที่หัวใจดวงนี้แห้งโหย
โอ้โห
โถเราคือแมวเฝ้าโบสถ์กลับเป็นนักโทษถูกโบย
ถูกโบยโถ่เฮ้ยลืม พระแสงผู้สา และยาพิษ
อ่า
รางวัล ชีวิต สุดท้าย
คำบัญชา ท้าทาย
มันดัง เอาไว้ มาโบย
แล้วตัดสิน เลือกคู่สา เหมือนเป๊ะ พระรับตา ราตาย มันคงไม่เหลือรวดลาย
มีเหนอด้วย
คะแนนคงได้ที่โลยเอ้ย
ไอ้โน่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 
ถ้าหากเราพึ่ง
อย่าพิษ
ยาพิษ
รางวัลไม่เอา
เพื่อปลิด ชีวิตที่สิ้นหวัง เสียได้อดีตเคยดัง มันเป็นหนทางลอยถอย
แล้วตัดสิน เลือกพระแสง
ไอตัวนี้มันเด็ดขาด
เพื่อที่จะแทงตัวตาย กระชากพระแสง
เอาไม่ให้กันเอา
พ่อดูผม
เอาเลยหนู
เพื่อที่จะแทงตัวตาย กระชากพระแสง แทงซ้าย
เฮ้ยไม่มีใครหมุนตัวได้แบบขนาดนี้ ร้อยแปดสิบองศาไม่มีใครเลยนะ ไอ้หนู ตาถึงไหมเนี่ยเราอะ
พ่อต้องแทงตามผมมา
ไหนขอดูหน่อย แทงให้ดูหน่อย
แล้วตัดสิน เลือกพระแสงเพื่อที่จะแทงตัวตาย กระชากพระแสง แทงซ้าย
โอ้โคตรเหมือน
เป็นไงร้อยแปดสิบองศาป่ะ
เบิดเป๊ะไม่ต้องกลัว
ชักทนไม่ไหว แล้วโอ้ย
ที่ช่วยไป รดน้ำศพ
เมื่อตอน ที่จบ เสียงอ้อ
ขอเสียงตบมือและเสียงกรี๊ดดังๆครับท่านผู้ชม
ขอบคุณครับ คุณพ่อครับ ขอบคุณครับ
ไอ้หนูเองทำให้พ่อมีความสุขทุกครั้ง ครับ ขอกราบขอบ